ครับ สวัสดี เพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง SabuySabuy_Channel นะครับ วันนี้วันอังคารที่ 7 มิถุนายนนะครับ 2565 นะครับ วันอังคารนะครับ วันนี้ตรงกับวันพระพอดีนะครับ วันนี้ก็ อากาศดีนะครับ ฝนเพิ่งตกเสร็จไปเมื่อเย็นนะครับ ก็ เลยจะมารีวิวนะครับ ของสะสม ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านได้รับชมนะครับ ได้ เหรียญกับตะกรุดมานานแล้วหลายวันเหมือนกันแล้วครับ ตั้งแต่วัน ไหนจำไม่ได้แล้ว <laughs> หลายวันแล้ว แล้วก็เพิ่งจะว่างๆนะครับ ก็เลยมันจะมาอัดคลิปให้ดูวันนี้แล้วกันนะครับ มาเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ นี่ มันจะเป็นเงาๆหน่อยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น เหรียญนะครับ รุ่นฉลองหอระฆังปี 63 นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญทองแดงนะครับ อันนี้ฝากพี่ ไก่นะครับเข้าพิธี ด้วยนะครับ ฝากเข้าพิธีจำไม่ได้แล้วว่า <laughs> ฝากพี่เขาเข้า พิธีไปกี่รอบนะครับ ตอนมาปุ๊บ ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะครับ พี่เขาไม่ได้แกะซีล อะไรให้นะครับ ผมมาแกะเองนะครับ เหรียญ ผม จะเป็นเหรียญทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนะฮะ นี่นะครับ ฉลองหอระฆังปี 63 นะครับ อันนี้ได้มา ตอนแรกนะครับ ขอแบ่งพี่ไก่เข้ามานะ นี่นะครับ ด้านหลังเหรียญก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ จะมี ตอก ไม่ได้ตอก จะมีปั๊มนะฮะว่าวัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ฉลองหอระฆังปี 63 สำเร็จนะครับ ก็จะมีตอกโค้ดอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะมียันมีรูปนะครับ อันนี้หมายเลข 25773 นะครับนี่ 2573 จัดสร้าง 299 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญทองแดง นะครับ นี่นะครับ อันนี้ได้มา ผมได้มาก่อน จอง น่าจะก่อนจอง ก่อน ทีหลังจำไม่ได้ <laughs> น่าจะได้มา ทีหลังมีด ที่จองไว้นะครับ มีดหมอนะ อันนี้ก็ถ่ายคลิปแล้วเหรียญสวยมากนะครับ เหรียญทองแดงเหรียญนี้ ก็ตอนแรกคิดว่าจะ เอามาใส่ กรอบแล้วก็ห้อยดูนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงว่าจะใส่กรอบแบบไหนดีนะครับ นี่นะครับ ตัวตัดอะไรก็จะเป็นประมาณนี้แต่ผมยังดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะแต่ไงก็ จะไว้ให้ศึกษานะครับแล้วก็ ดูว่าลักษณะเหรียญ ตัวตัดของแท้เป็นแบบประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ อย่างแรกผ่านไปแล้วต่อไป นะครับ นี่มา ต่อไปตะกรุดนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ ต่อไปนะครับตะกรุดนะครับตะกรุดโทนนะครับ5นิ้ว นี่นะครับ เป็นตะกรุดหอฉันนะครับปี59นะครับ อายุหลวงพ่อ59ปีเอ๊ะ95ปีนะครับ ตะกรุดหอฉันปี59หลวงพ่ออายุ95ปีนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ <laughs> พูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะจัดสร้าง99ดอกนะครับ อันนี้ ขอบูชามาใหม่ได้ พี่เขาแบ่งปันมาให้นะครับหมายเลข8นะครับ อันนี้ก็จะมีต่อโค้ดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผม ให้ดูนะครับ นี่นะฮะจะต่อโค้ด พัดตรงด้านนี้นะครับเนี่ยเขียนว่าพัด แล้วก็ตรงอีกตรงนี้ จะต่อโค้ดผมไม่แน่ใจว่าต่อโค้ดอะไรนะครับเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง ดูแล้วครับไม่รู้เหมือนเดิมครับ อันนี้ ถ้าเกิดใครมีความรู้ก็แบ่งปันกันได้นะครับ อันนี้แบบชอบเลยครับเห็นปุ๊บ อยากได้เลยทักไปหาพี่เขานะครับอันนี้ก็จะมีรอยจานนะครับที่ตะกรุดนะครับนี่ จะเป็นเงาเงาสะท้อนแสงไฟหน่อยนะครับนี่ อัดคลิปกลางคืนนะครับ นี่นะครับเนี่ยตะกรุดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตะกรุดโทน ผมขอดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวประมาณนี้แหละครับ ก็จะมีจีวรหลวงพ่ออย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ1ใน99ครับนี่ครับเลขนี้หมายเลข8นะครับอยู่นี่นะครับ โอเคครับไปผ่านไป2อย่างแล้วนะครับ ต่อไปอย่างสุดท้ายนี่นะครับ ภูมิใจนำเสนอนะครับวันนี้ นี่นะครับ หมายเลข45นะครับผม นี่เลยกล่องกำมะหยี่สีแดง เปิดขึ้นมา ป๊าบนี่นะครับ เปิดได้สุดแค่นี้บ้างก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะผมไม่แน่ใจนะผม เปิดได้อีกไหมได้แค่นี้นะครับ ได้แค่นี้นะฮะเนี่ย ผมเปิดได้แค่นี้นะผม น่าจะเปิดไม่ได้มากกว่านี้ละ ได้เท่านี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชุดนะครับ ฉลองหอระฆังปี 63 นะครับชุดกรรมการเนื้อเงินนะครับนี่จะมีเขียนไว้ตามนี้นะครับ พอดีว่าตอนแรกไม่ได้จองนะครับ มาเห็นที่หลัง ตอนแรกก็ว่าจะไม่เอานะครับ ตอนหลังก็เหมือนเดิมครับ หยุดไม่อยู่เหมือนเดิมครับ <laughs> เห็นสวยๆไม่ได้เลยครับก็เลย ขอแบ่งปันพี่ ไก่เข้ามาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเลยนะครับ ปกติผมจะสะสมแต่มีดนะครับแต่พอ เห็นเหรียญมันก็ สวยดีครับก็เลย ขอพี่เขาแบ่งปันมานะครับ นี่นะครับ เหรียญเนื้อเงินนะสวยมากเลยนะนี่ ชัดแจ๋วเลยนะครับนี่ แต่ผม นี่นะครับ หน้าหลวงพ่อ ลงยาจีวรครับและพื้นด้านหลังสีแดงนะครับ สวยนะครับ เห็นแล้วแบบอดใจไม่ไหวเลย <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับ เงาปิ้ง อันนี้ก็จะเขียนเหมือนเดิมนะเนี่ยตรงนี้นะครับ เหมือนกับ เหรียญ ที่เป็น เหรียญทองแดงที่ รีวิวเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ก็ลืมบอกไปนะครับว่าตรงนี้ต่อโค้ดสำเร็จด้วยนะครับแล้วก็ยังมีโค้ดตรงนี้นะครับ อันนี้โค้ดอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็จะตอก แป๊บนึงนะ คอยจะมืดนะครับ ตอกโค้ดนะครับตอกเลขรันเลข45นะครับ นี่นะครับ ด้านข้างก็จะประมาณนี้นะฮะ ความจริงมันดูชัดกว่านี้นะครับแต่ผม กล้องผมมันได้เท่านี้เนาะ แป๊บนะครับ ลองก่อน เนี่ยครับตัวตัดก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ จะต้องส่องกล้องดูเนาะมันจะได้ชัดๆนะครับ อันนี้รีวิวคร่าวๆนะครับ ผมก็ลืมไปเลย อันนี้ นี่เบอร์ไปแล้วชุดกรรมการเนื้อเงินจะมีทั้งหมด เหรียญเงิน 1 2 3 4 5นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นเนื้อ ตะกั่วรองพิมพ์นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนี่นะ ประมาณนี้นะครับ ผม จำรายละเอียด ได้คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ จัดสร้างลืมไปเลย อันนี้จัดสร้างจำนวน59ชุดนะครับ อันนี้หมายเลข 45 อยู่ในมือผมแล้วนะครับ รีวิวต่อเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลงยาสีเขียวนะครับผม แล้วนะครับ ลงยาสีเขียวนะครับ สวย หน้าหลวงพ่อชัดเจนดีนะ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะประมาณนี้ เหมือนเดิมนะครับ รีวิวต่อเลยนะครับอันนี้เก็บ ต่อไป นะครับมีลงยาสีฟ้านะครับ น่าจะสีฟ้าไม่ใช่สีน้ำเงินเนาะสีฟ้านะครับ ลงยานะครับทั้งพื้นแล้วก็ จีวรนะครับ จะผิวจะไม่เรียบนะครับตรงนี้ด้านหลังนะฮะจะเป็นแบบอย่างนี้นะครับผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ ไม่ค่อยเก่งเรื่องเหรียญเท่าไหร่ เห็นสวยดีครับชอบดีครับ ก็เลย อยากได้ชุด ที่เป็นหอระฆัง ปี63เนี่ยนะครับเพราะได้มีดมาด้วยครับ ก็เลยเก็บเป็นชุดหนึ่ง ไว้ด้วยกัน ทีเดียวนะครับ เดี๋ยวก็รู้งี้ครับไม่เก็บไว้เนาะ <laughs> ต่อไปเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินเลย นี่นะครับ เนื้อเงิน นะครับ แล้วต่อโค้ดนี่ครับ99นะครับ ตรงจีวรนะฮะ หลวงพ่อพัด นะครับ นี่ นะฮะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสครับ อันนี้ก็จะตอบหมายเลข445เหมือนเดิมนะครับนี่ ก็จะตอบเหมือนเดิม นะครับ อันนี้ชัดหน่อยตรงประมาณนี้เนาะ โอเคครับต่อไปแล้วกันเดี๋ยวผมไปเร็วๆหน่อยแล้วกันนะครับ ต่อไป นี่นะครับต่อไป เนื้อเงิน หน้ากากน่าจะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองนะครับ นี่ครับ สวยครับ ถ้าเป็นชุดกรรมการหลังจะไม่เรียบอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นชุดอย่างเงี้ยหลังจะเรียบนะครับเนี่ยถ้าเป็นชุดอย่างเงี้ยหลังจะเรียบ มันก็สวยสวยคนละแบบนะครับแล้วแต่ใครชอบนะ เนี่ยอย่างเงี้ยหลังจะเรียบนะครับ ถ้าเป็นชุดกรรมการหลังจะไม่เรียบอย่างเงี้ยนะ ก็สวยคนละอย่างนะครับ มีไว้ดีทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ เนี่ยอันนี้จะหมายเลข 45 นะครับนี่ สำเร็จต่อโค้ดสำเร็จเหมือนเดิมครับปั๊ม ต่อไปเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับ เหรียญสุดท้าย ตะกั่วลองพิมพ์นะครับ เนื้อตะกั่วลองพิมพ์นะครับ นี่ครับเป็นสีเนื้อตะกั่ว สวยนะครับเนี่ย ปิ๊งปิ๊งเลยครับนี่ ดูตัวตรงตัวตัดนี่ครับก็ดูไม่เป็นนะครับ อาศัยเขาบอกมาว่ามีตรงตัวตัดนะครับ แต่ไงของผม ดูไม่เป็นครับแต่ว่าแท้แน่นอนนะนี่ครับ เหมือนเดิม ต่อโค้ด45นะครับ เดี๋ยวจะไปลองศึกษา ส่องกล้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ต่อไป เหรียญนะครับก็จะมีเนี่ยเหรียญอันนี้เป็นเหรียญทองแดงผมไม่แน่ใจนะ สีอ่ะจะต่างกันเนี่ยครับทองแดงเหมือนกันแต่สีต่างกัน อันนี้จะสี เหมือน ทองอะไรผมไม่แน่ใจครับแต่เขาเขียนว่าทองแดงเนาะ นี่ครับแต่เหรียญเนี่ยผมลองดูละเลขจะไม่ใช่เลข45นะครับเลขจะแบบ นี่นะครับเลขจะไม่ตรง แต่ก็สวยดีนะครับอันนี้เลข3หลัก เลขอะไรเนี่ยนี่ แป๊บนะฮะ กลางคืนมันมองไม่ค่อยเห็นนะ831หรือเปล่าเนี่ย น่าจะ831นะ มองกลางคืนมันมองไม่ค่อยชัดนะครับ ตา มองไม่ค่อยเห็นนะ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไป ส่องกล้องดูอีกทีนะครับ <laughs> ได้มาก็ไม่ค่อยได้ส่องเท่าไหร่ครับเก็บอย่างเดียว ต่อไปนะครับ มันจะเบลอๆนะครับ ปึ๊บโอเคนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิม นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ใกล้เกินไฟมันก็สะท้อนมองไม่ค่อยเห็น นะครับดูเลขครับเลขจะไม่เหมือนกัน เนี่ย เห็นไหมครับ442เนี่ยอันนี้ชัด นี่นะครับ ไปเลยนะครับ นี่มาเหมือนเดิมครับ นี่นะครับไปเร็วเลย อันนี้จะหนาๆหน่อยนะเนี่ยเหรียญนะครับ จะหนาๆ เหมือนเดิมครับอันนี้เลข100นะครับ เคยดูผ่านตาไปแล้วจะจำเลขไม่ได้อันนี้เลขสวยเหมือนกันนะ100โอเคครับ ไป บางคน ยังไม่เห็น เขาได้กันเขาก็เก็บครับเขาไม่ค่อยรีวิวเนาะแต่ผมจะรีวิวให้ดูแล้วกันว่า ในชุดกรรมการ เนื้อเงินมีอะไรบ้างนี้กันนะได้ศึกษาได้เรียนรู้กันด้วยนะฮะ อันนี้ เนื้อจะออกแดงๆไม่รู้ลม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียก <laughs> ว่าอะไรนะเขาบอกตัวเนื้อทองแดงนะแต่ทองแดงอะไรบ้างผมไม่แน่ใจนะฮะ ก็ใครรู้ก็บอก ได้นะครับเดี๋ยวไปศึกษาหาความรู้มาเพิ่มนะ แล้วก็มีกระทับนี่ เลขคนละเลข899นะครับอันนี้ เลขสวยเหมือนกันครับ899โอเค ไปต่อนะครับ นี่ ได้มาก็แกะดูเลยนี่นะครับ เนี่ยอันนี้จะออกเหมือนลมดำ ประมาณนี้นะ นี่นะครับ สวยคนละอย่างครับสวยคนละแบบ อันนี้หมายเลขอะไรเนี่ย แป๊บนะครับ2ไม่เห็นแล้วครับเลขอะไรเนี่ย ขออนุญาตดูนะครับ297นะครับ297โอเคนะครับ ผ่านไปแล้วเหรียญสุดท้ายแล้วครับ คลิปจะเริ่มยาวแล้ว คือ โอ้โหลงไปลึกเลยอะ ขอแกะแป๊บนะ ชึก มาแล้วนะครับ เหรียญสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมี เหมือนเดิมนะครับ ฉลองหอระฆังนะครับปี63หมายเลข21 21อะไรเอ่ย21เหมือน8นะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ไม่ใช่กล้องนี่มันมองยากนะครับ219นะครับ มีกล้องแต่ก็ไม่ส่องนะครับ <laughs> เพื่อความรวดเร็ว ประมาณนี้แล้วกันนะ219โอเคครับ โอเค อันนี้รีวิวครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวถ้า มีอะไร จะมารีวิวให้รับชมอีกนะครับ แต่ตอนนี้ มีเท่านี้ แล้วนะครับ พอดีว่าที่อยากได้จริงๆก็จะมีหนังสือ มีดรวมมีดของฉลองหอระฆังนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะจัดทำอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรออีกทีนึงกัน ช่วงนี้ก็ไม่ได้เก็บอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ โอเคครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็ แชร์กันได้นะครับ แล้วก็ รับชมแบ่งปันความรู้ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าไง จะมารีวิวให้รับชมต่อนะครับ โอกาสหน้า วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ